งานหินของอาร์เนอร์สล๊อตในการรักษาจ่าฝูงกับอีก 10 นัดอันตราย ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะดีพอในการลุ้นแชมป์หรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอเวอร์ฟุตบอลและสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่า 10 เกมแรกของลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นนะครับสำหรับผมรู้สึกพอใจนะกับการที่ทีมนั้นสามารถชนะได้ 9 เกมแพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งสำหรับผมถือว่าเหนือคาดมากๆเลยกับการทำทีมของอาร์เนอร์สล๊อตกับสิ่งวัตถุดิบที่เขาได้รับมาก็คือเขานั้นก็ได้ทีมนะครับมรดกมาจากเจอร์เก้นคล็อปทั้งหมดเลย แต่ประเด็นเลยเนี่ยไม่ได้มีการเสริมนักเตะอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ ซึ่งโอเคนะครับถ้าหากเรานั้นลองมองเชิงตัวเลขแล้วก็คือลิเวอร์พูลนั้นถือว่าดีเลยนะครับ10 นัดเนี่ยสามารถชนะได้ถึง 9 นัดเลยด้วยกันแต่นะครับเชื่อว่าแฟนหงส์เนี่ยถ้าดูหงส์ทุกเกมหรือว่าดูลิเวอร์พูลทุกเกมนั้น ก็จะรู้ดีแหละครับว่าโอเค ชนะทุกเกมก็จริง แต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ลิเวอร์พูลนั้นยังต้องปรับยังต้องจูนยังต้องแก้ต่อไป มันอาจจะเป็นความโชคดีของลิเวอร์พูลด้วยที่ 10 เกมแรกนั้นเนี่ยก็นับได้ว่าเป็น 10 เกมนะครับที่ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ หากไปไล่เรียงกันดีๆแล้วอีก 10 เกมหลังจากนี้ของลิเวอร์พูลจริงๆลากยาวไป 12 เกมได้เลยด้วยซ้ำนะแต่ผมจะพูดแค่ 10 เกม 10 เกมหลังจากนี้ของลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นงานของแท้ที่แท้ true เลยล่ะที่อาร์เนอร์สลอตนั้นจะได้เจอนะครับเพราะล้วนแล้วแต่เจอทีมที่เล่นยากด้วยกันทั้งนั้น เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการผ่าน YouTube Premium เริ่มต้น 14 บาท หรือรายเดือน 59 บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก 60 วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น สนใจแอดไลน์แบรี่ PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก่อนอื่นบอกก่อนว่าคลิปนี้ภาพประกอบผมไม่ค่อยมีละกันเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นโฟกัสไปเลยนะครับเรื่องโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลโอเคเราไปดูโปรแกรมนะครับ10 เกมต่อไปของลิเวอร์พูลที่ผมบอกว่าโคตรของโคตรยากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีความโชคดีอยู่บ้างละกันเนาะที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเล่นในบ้าน 6 เกมเกมเยือน 4 เกม แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นเกมเยือนนั้นเนี่ยมันจะมีงานยากจริงๆก็เกมเดียวครับอย่างเกมแรกเลยวันอาทิตย์ที่ 20 ลิเวอร์พูลนั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ฟอร์มเชลซีนั้นก็เริ่มจะกลับมาเข้าฝักแล้วนะครับโอ้โหพี่หนาวโคพาเมอร์ของเรานั้นก็เล่นดีเหลือเกิน เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมองว่ายากนะครับและลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็เสมอนะครับกับเชลซีบ่อยด้วย ผมเลยมองว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมละกันหลังจากกลับมาเกมทีมชาติลิเวอร์พูลนั้นเจองานหนักเลยและนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยพอกลับจากเกมทีมชาติเมื่อไหร่แล้วก็ฟอร์มมักไม่ดีนะครับอย่างล่าสุดเลยนะครับเพิ่งกลับมาจากทีมชาติและเจอกับฟอเรสต์ก็แพ้ไป0-1นะครับเกมเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับอาร์เนอร์เลยนะถ้าหากนะครับ manage ไม่ดีแล้วเราก็นะครับมีหวังลิเวอร์พูลอาจจะแพ้เลยก็ได้สำหรับผมถ้าเกมเนี่ยเก็บได้แต้มหนึ่งผมก็โอเคนะในการเจอเชลซีกับการกลับมาเกมทีมชาติ ไปต่อที่เกมต่อไปนะครับลิเวอร์พูลนั้นไปเยือนอาร์เบไลซิกนะครับโอ้โหอันนี้ก็ยากนะครับเจอไลซิกเนี่ยไลซิกช่วงนี้ก็ฟอร์มถือว่าโอเคเลยนะครับลิเวอร์พูลนั้นจะได้เจอนะครับแต่สำหรับผมเกมเนี่ย มองว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะ rotation บางตำแหน่งได้แล้วโอเคแหละเกมแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมสำคัญนะครับแต่ลิเวอร์พูลของเรานั้นเนี่ยก็เก็บมาได้6แต้มแล้วนะจาก2เกมผมว่าเกมเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลไปเยือนแล้วเสมอหรือนะครับส่งตัวสำรองไปแล้วสามารถพลิกชนะได้ผมรู้สึกว่าโอเคนะเพราะว่าเกมต่อไปนั้นนะครับอย่างเกมเจอไลป์ซิกเนี่ยมันพฤหัสใช่ไหมตี 2เกมต่อไปนะครับเป็นเกมวันอาทิตย์วันที่27ต้องไปเจออาร์เซนอลและเป็นเกมเยือนอันนี้ก็ยากของจริงเลยนะครับยังไงก็แล้วแต่ผมยังยืนยันว่าเกมกับไลป์ซิกนั้นลิเวอร์พูลต้อง rotation นะโอ้โหถ้าจะไปสู้นะครับส่งตัวจริงลงเลยนะครับไม่ว่าจะเกมเชลซีหรือเกมไลป์ซิกผมมองยังไงนะครับเกมอาร์เซนอลแตกแน่นอนนักเตะนั้นจริงๆก็เริ่มมีความล้าแล้วตั้งแต่เกมคริสตัลพาเลซนะครับยังไงเกมนี้ก็ต้องมีการหมุนเวียน rotation นะครับเพราะเกมไปเยือนอาร์เซนอลอันนี้โคตรสำคัญเลยคือถ้าเก็บได้1แต้มสำหรับผมเนี่ยมองว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าการที่คุณนั้นจะลุ้นแชมป์เจอทีมจ่าฝูงด้วยกันเองเนี่ยถ้าเก็บไม่ได้3แต้มเก็บได้1แต้มก็ยังดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นงูกินหางกันในช่วงท้ายเราเห็นได้ชัดเจนว่าหลายทีมเลยแบบว่าเก็บแต้มจากทีมเล็กได้พอเจอทีมใหญ่ไม่สามารถเก็บได้ก็ไม่สามารถลุ้นแชมป์ได้จึงทำให้เกมนี้จะเป็นเกมที่สำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล๊อตมากๆไปต่อที่เกมต่อไปเกมกับไบรตันนะครับลีกครับมองว่าเกมนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่ควรส่งตัวสำรองลงหมดเลยก็เหมือนกับเกมเวสต์แฮมเลยนะครับวาตารุเอนโดอย่างนี้เคอร์ติสโจนอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งฮาวิเอเลียสนะครับช่วงนั้นผมมองว่าถ้าจะได้ลงแบบเต็มๆเนี่ยก็มองเกมนี้แหละลีกครับนะครับไอเอเลียสเนี่ยก็น่าจะได้ลงแล้วคือมีนักเตะหลายคนนะครับควรได้ลงเกมนี้เพื่อพักนักเตะตัวจริงเพราะว่าแทบจะ2หรือ3วันถัดไปนั้นต้องไปเจอกับไบรตันอีกแต่ลิเวอร์พูลนั้นเล่นในบ้านเกมนี้ก็ส่งตัวจริงได้เลยเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องเน้นนะในการเจอไบรตันนะครับผมมองว่าไบรตันนั้นน่ะค่อนข้างเข้าทางลิเวอร์พูลพอสมควรเพราะว่าทีมที่เล่นเกมบุกและลิเวอร์พูลเนี่ยชอบมากเวลาเจอทีมเล่นเกมบุกนะครับยังไงเกมเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นต้องเก็บ3แต้มให้ได้และไปที่เกมต่อไปนะครับลิเวอร์พูลนั้นไปเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่สำคัญผมมองว่ายังไงลิเวอร์พูลนั้นขี้หมูขี้หมาต้องเก็บ3แต้มให้ได้โอเคเลเวอร์คูเซ่นนั้นเนี่ยเล่นดีเกมรุกดีแต่ปีนี้เลเวอร์เห็นได้ชัดเจนว่าก็มีเป๋ไปบ้างนะครับและทีมสไตล์เกมรุกแบบเนี้ยและมาเจอลิเวอร์พูลในบ้านยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้เกมนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลต้องส่งตัวจริงลงทั้งหมดถามว่าทำไมต้องส่งตัวจริงไม่พักผู้เล่นบางคนล่ะผมมองว่าโมเมนตัมของลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยมันกำลังมาดีหากสามารถเก็บ3แต้มจากเกมไบรตันได้เกมเลเวอร์ก็ควรจะเก็บ3แต้มให้ได้นะครับฟุตบอลเนี่ยมันอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยมันโมเมนตัมเพราะว่าถ้าคุณชนะได้รวดๆเนี่ยเหมือนเกมที่เรา10เกมก่อนเนี่ยชนะรวดๆมันจะมาเองเพราะว่าเกมต่อไปลิเวอร์พูลนั้นจะไปเจอกับแอสตันวิลล่าเกมนี้ก็ต้องส่งตัวจริงเล่นในบ้านด้วยเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องจัดหนักเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไปพลาดกับแอสตันวิลล่าปั๊บมันจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นแต้มนะครับสมมุตินำจ่าฝูงอยู่เนี่ยมันก็จะถูกไล่ตีมาหรือถ้ากำลังตามจ่าฝูงอยู่เนี่ยมันก็จะลำบากแล้วในการไล่ตามจ่าฝูงเกมนี้เล่นในบ้านยังไงก็ต้องชนะแอสตันวิลล่าได้และจัดเต็มเลยนะอย่างที่ผมพูด3เกมเนี่ยเกมลิเวอร์พูลไบรตันพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเจอเลเวอร์คูเซ่นลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่าจะเต็มไปเลยตัวจริง3เกมรวดนะครับเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะครับและนะครับไป rotation ได้เลยกับเกมที่เจอเซาท์แฮมป์ตันโอเคแหละลิเวอร์พูลไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่เซาท์แฮมป์ตันปีนี้ไม่ดีเลย ผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นสามารถส่งตัวสำรองได้เลยเช่นเอนโดเคอร์ติสโจนหรือถ้ากลัวจริงๆอาจจะส่งกองกลางบวกตัวจริงมาสักคนนะครับอย่างแม็กอลิสเตอร์ในการคอยคุมเกมแล้วก็เอนโดลงมาเล่นแล้วก็จะมี rotation นะครับอาจจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งแนวรุก rotation ไปได้เลยนะครับถ้ายิงไม่ได้จริงๆก็ค่อยส่งลงมาในตัวสำรองเพราะเกมถัดไปลิเวอร์พูลนั้นจะไปเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเกมนี้ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลนั้นควรจะส่งตัวจริงลงทั้งหมดนะครับเพราะอะไรที่ผมพูดว่าฟุตบอลนั้นโมเมนตัมสำคัญเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยต้องเก็บ3แต้มจากมาดริดให้ได้หรือขี้หมูขี้หมาห้ามแพ้เพื่อนะครับกำลังใจของนักเตะแล้วก็เกมถัดไปไปเจอกับแมนซิตี้ซึ่งเกมนี้เป็นเกมตัดสินเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเจอแมนซิตี้เล่นในบ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลควรเก็บ3แต้มให้ได้แต่ถ้าเก็บได้1แต้มก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรกับฟอร์มการเล่นในตอนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมมองว่าถ้าหากเราเจาะดูเนี่ยลิเวอร์พูลมีเกมง่ายกี่เกมอะมองจริงนะง่ายเกมเดียวนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เหลือไบรตันก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับถือว่าเป็นงานยากด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย10 เกมยังไงนะครับผมอยากทุกคนนั้นทำใจว่าลิเวอร์พูลต้องมีหลุดแน่นอนนะครับหมายความว่ามีหลุดแพ้หลุดเสมอบ้างนะครับแต่เนี่ย10 เกมถ้าหลุดแพ้หลุดเสมอเนี่ยรวมๆกันไม่เกิน3 เกมนะครับแต่ผมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันงานยากจริงๆเราก็ต้องทำใจด้วยนะครับกับผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่มีนะครับก็นี่เป็นการเจาะลึกโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันต้องเจอทีมอะไรบ้างและลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยโอ้โหต้องกลัวหรือเปล่าในการเจอเนี่ยผมพูดว่ามันก็ต้องกลัวนั่นแหละแต่ละเกมนั้นสำคัญบางเกมนะครับถ้าแบบว่าเก็บได้แต้มหนึ่งอ่ะก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนเกมไหนที่จะต้องตบเพื่อได้3แต้มก็ต้องทำมาให้ได้นะครับเพราะเนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเลยถ้า10เกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นพลาดแบบพลาดสุดๆเลยนะครับหลุดโค้งไปมันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถลุ้นแชมป์ได้อย่างปีที่แล้วเนี่ยทางด้านสเปอร์10เกมแรกก็ดีมากๆหลังจากนั้นก็หลุดโค้งแล้วก็หลุดยาวไปเลยนะครับคือแชมเปี้ยนลีกยังไม่สามารถไปได้ลิเวอร์พูลเนี่ยห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะครับเพราะถ้าพลาดโค้งนี้ไปปั๊บยังไงก็หลุดยาวนะครับหลังจากนั้นถึงจะมีเกมที่ง่ายแล้วก็ตามทีนะครับแต่กำลังใจนักเตะอะไรนักเตะนั้นก็จะถดถอยลงไปนะครับตามฟอร์มนี่แหละอย่างที่เราได้เห็นก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะชื่นชอบและกันเนาะสำหรับการวิเคราะห์นะครับโปรแกรมของลิเวอร์พูลและเดี๋ยวผมจะเจาะลึกวันหลังนะเกี่ยวกับนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องมีการปรับปรุงอะไรนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะสามารถชนะได้9เกมจาก10เกมก็ตามทีนะครับก็ฝากทุกคนนั้นเฝ้ารอในการรับชมด้วยและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ